ผมชวนท่านดูท่านพิจารณาพระกริ่งอีกองค์หนึ่งครับ คือ องค์นี้ผมเองมองว่าเป็นพระกริ่งเจ็ดเก้า พระกริ่งสองสี่เจ็ดเก้านะครับ คือ เบื้องต้นการมองของผมผิดถูก ก็มาพูดคุยกันครับ ใครมีข้อมูล ใครมีมุมมองแบบไหนแชร์พูดคุย ให้ท่านอื่นๆได้รู้ได้ทราบ หรือมันมีจุดไหนที่ท่านคิดว่า มันน่าจะมีประโยชน์กับท่านอื่นเนี่ยครับ ช่วยกันคอมเมนต์ ช่วยกันพูดคุยส่งต่อความคิดความเห็นที่จะเป็นประโยชน์เนี่ยครับ คือ พิมพ์ ถูกต้องไหมใช่ไหม อันนั้นเราคุยกัน เพราะเป็นพิมพ์แต่ง ซึ่งมันจะมีความหลากหลายแน่นอนอยู่แล้วครับ เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง เราหาข้อมูลนะครับ หนังสือตำราเหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง แต่ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะที่พบเงิน ห้าจุดศูนย์สามแปด ทองแดง เก้าสิบสี่จุดหกสาม แล้วก็พลวง ศูนย์จุดสี่ศูนย์ห้า การสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะเนี่ยครับ เบื้องต้นคือบอกว่าเป็น พระเนื้อทองแดง คือทองแดงเยอะ เก้าสิบสี่จุดหกสาม ท่านมองอย่างไรกับพระเนื้อทองแดงที่ผิวดำแบบนี้ครับ ท่านมองผิวดำแบบนี้ ว่า เป็นพระ ลมดำ เป็นพระทำผิวหรือไม่ ในขณะที่ องค์นี้เป็นพระเนื้อทองแดง เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ที่ตรวจพบ เงิน ห้าจุดศูนย์สามแปด ผมกำลังจะบอกว่าการพบเงิน ห้าจุดศูนย์สามแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ไม่ได้พบเห็นบ่อยๆในพระหล่อโบราณ ท่านใดที่มีพระเนื้อชินเงิน ท่านใดที่มีพระเนื้อเงินอะไรก็แล้วแต่ครับ ท่านได้ตรวจสอบไหม ผมเองแค่อยากจะบอกว่า กล้อง สิบเอ็กซ์ ก็ดี หรือสิ่งที่เราคิดเราเข้าใจก็ดีเนี่ยครับ มันไม่ชัวร์เท่ากับ การไปตรวจสอบ แล้วการไปตรวจสอบ ผมตรวจสอบมา เป็นพันองค์เนี่ยครับ พระหลากสกุลเลย หลวงพ่อเงินก็เยอะ พระกริ่งก็เยอะ หลวงพ่อไปก็เยอะ พระเนื้อชินอื่นๆอีก โอ้โห เยอะเลยครับ การตรวจสอบพบ เงิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ไม่เยอะไม่บ่อยนับองค์ได้เลย อันนี้เป็นข้อมูลที่ท่านย้อนหลังในคลิปผมที่ผมทำเนี่ยครับ ทั้งแอปแดงทั้งแอปฟ้าเนี่ยครับ ลงทำไว้เนี่ยหลายร้อยคลิปมากๆ บางองค์ไม่ได้น่าสนใจไม่ทำ เอาองค์ที่น่าสนใจมาทำมาพูดคุยมาส่งต่อข้อมูลกัน ใครแม่นพิมพ์คอมเมนต์ ให้ความรู้ที่คนอื่นเขาจะได้เอาไปหานะครับ ให้ดูจุดนี้นิดนึงเรื่องของเม็ดแร่ที่ฝังอยู่ที่ผิวพระ ไม่ค่อยพบเห็นพระหล่อที่มีเงินผสมมากมายเท่าไหร่ครับ มีระดับไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ย อันนั้นพบเห็นเยอะ แต่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาเนี่ยครับ นับองค์ได้เลย ซึ่งคำว่านับองค์ได้เลย หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าหายาก หายากด้วยเปอร์เซ็นต์โลหะ ทีนี้ถ้าท่านมีโอกาสได้ดูคลิปผมแล้ว ดูให้จบหรือดูแล้วถึงตรงจุดนี้เนี่ย ท่านก็วิเคราะห์ด้วยตัวท่านเองครับว่า พระที่หายาก หายากจากเปอร์เซ็นต์โลหะที่ตรวจสอบกันเนี่ยครับ เพราะอะไร ทำไมพระกริ่ง พระหล่อโบราณ ที่เราคุยกันมาไม่ว่าจะเป็นเนื้อนวะ เนื้อ โอ้โห คุยกันเยอะแยะ แต่เราตรวจสอบจริงๆเนี่ย พบน้อยเรื่องของเงินล่ะครับ ท่านคิดยังไง ยิ่งมาวันนี้ครับ เงินมันแพงขึ้นไปเนี่ย ต้นทุนโลหะสำหรับพระกริ่งองค์นี้เนี่ย ถือว่าแพงละ การที่มีทองแดงสูง โดยส่วนใหญ่เนี่ยครับ ทองแดงมันจะปนมาด้วยสังกะสี แต่องค์นี้นี่ตรวจไม่พบสังกะสี เป็นทองแดงที่ค่อนข้างเป็นทองแดงบริสุทธิ์ แต่มันมีอย่างอื่นปนเข้ามา ในมุมของผม ผมมองว่านี่คือทองแดง ทองแดงเถื่อน ทองแดงบริสุทธิ์ที่เราคุยกันเนี่ยครับ แล้วก็หล่อผสมเงินเข้าไป โอกาสที่จะมีเงินปนโดยที่ปนมากับโลหะเนี่ย ผมคิดว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ นี่คือความตั้งใจในการสร้างพระที่มีเงินผสมกับทองแดง ท่านมองจุดนี้อย่างไรก่อน ในขณะเดียวกันผมเชื่อว่าคนที่ศรัทธาคนที่ชื่นชอบพระหล่อโบราณเนี่ยครับ คำว่าแร่ธาตุกายสิทธิ์ คำนี้อยู่ในหัวทุกคน หรือแม้แต่เนื้อนวะ จะทองกี่บาท จะเงินกี่บาท เจ้าน้ำเงินกี่บาท เรื่องพวกนี้ ผมเชื่อว่าอยู่ในหัวของทุกคน เพียงแต่สิ่งที่หลายๆคนไม่มี คือผลการพิสูจน์ ผลการตรวจสอบ ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ หลายคนรับไม่ได้ หรือแม้แต่หลายคนที่พอพูดถึงเรื่องของเปอร์เซ็นต์โลหะ จะบอกว่าไม่จำเป็น เพราะดูพิมพ์ขาด เพราะมั่นใจกับตำรากับสิ่งที่ตัวเองเรียนรู้มาเก่าก่อน อันนั้นไม่ว่ากันเลยครับ เพียงแต่ความชัดเจนวันนี้ มันพูดได้ และความชัดเจนวันนี้ มันไปเทียบเคียงกับตำราเก่าแล้วท่าน จะคิดอย่างไร เช่น ทองแดงผสมพลวงหรือเจ้าน้ำเงินเนี่ยครับอาจารย์บางท่านเรียกพวงว่าเจ้าน้ำเงิน ทองแดงผสมพวงตำราบอกคือเนื้อเมฆสิทธิ์ ทองแดงผสมดีบุก เรียกว่าเมฆพัด เฉพาะสองตัวนี้ท่านมองอย่างไรก่อนครับ เพราะ หลายๆคนจะติดจะ ชินกับคำว่าสำริด ถ้าไม่ดำสนิทเป็นเมฆพัดเนี่ย ก็จะมองว่าเป็นสำริดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้ครับความชัดเจนแบบนี้อย่างแรกจะมาสะท้อน อย่างที่สองก็คือว่า เมื่อท่านรู้ว่า เป็นโลหะ ที่หายากแล้วไม่ได้พบเห็นกับ เนื้อพระหล่ออื่นๆ ท่านมองอย่างไร พระกริ่งองค์นี้ผิวพระท่านว่าน่าสนใจหรือไม่ ดำๆแบบนี้คืออะไร เหี่ยวเหี่ยวย่นย่นที่ผิวท่านมองอย่างไร ท่าน ประเมินว่าเป็นพระได้อายุ หรือว่าเป็นพระย้อนยุคทำขึ้นมาสร้างขึ้นมาเพื่อมาขายล่ะครับ ผมเองเห็นความพิเศษผมเองเห็นจุดที่ อยากสะท้อนให้ท่านหาข้อมูลต่อ สมมุติว่า เป็นพระกริ่งสองสี่เจ็ดเก้าจริงๆนะครับ สมมุติว่าเป็นปีเจ็ดเก้าจริงๆเนี่ย มาวันนี้นี่คุยกันกี่ปีครับ คุยกันมี มีเจ็ดสิบปีมีแปดสิบปีเนี่ยครับ มันไม่ธรรมดาเรื่องของอายุพระ การผ่านกาลเวลามาการเห็นผิวพระการเห็นเนื้อทองแดง ที่ผ่านมาระดับนี้ครับ ท่านมองอย่างไร พระระดับ โอ้โห แปดสิบเก้าสิบปีท่านมองอย่างไร แล้วการที่ได้เห็นแบบนี้ อันนี้คือยังเป็นผิวเดิมที่ ไม่ได้ผ่านการล้าง พระหลายๆองค์ ที่ผ่านการล้างเสียผิวดำๆนี่ออกไปอันนั้นน่าเสียดายมาก เพียงแต่ ผมอยากให้ท่านมีข้อมูลนะครับ ผมทำคลิปอยากให้ท่านเซฟในส่วนของผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะหรือถ้าท่านเซฟในคลิปไม่ทันท่านตามไปดูในโพสต์ครับ ในโพสต์ผมก็เอาไปโพสต์ไปลงไว้แล้วมันก็จะมีผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะไว้ ท่านเซฟผลพวกนั้นเก็บไว้เลยครับ ผมเองตรวจสอบพระหลากสกุลท่านชื่นชอบอะไร ท่านก็เอาผลนั้นนะครับ เอาไปเทียบเคียงกับตัวกับพระที่ท่านมีเมื่อท่านมีโอกาสไปตรวจสอบเปอร์เซ็นต์โลหะท่านก็ลองดูครับ ผลการสแกนเปอร์เซ็นต์โลหะ พระบางประเภทบางอย่างเนี่ยมันฟันธงได้เลยครับ ยังไงมันแท้อยู่แล้ว เพราะว่าของใหม่มันโอกาสจะมีมันมีไม่ได้ แต่บางองค์มันก็ไม่ได้ขึ้นชัดเจนแบบนั้น เพราะเราสแกนไม่ได้ทั่วทั้งองค์ เราสแกนแค่จุดจุดเดียว เพราะฉะนั้นผลมันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนบ้าง เพียงแต่การที่มันเจออะไรบางอย่างมันก็สะท้อนได้ดีอยู่แล้ว ในขณะเดียวกัน ท่านก็เปรียบเทียบภาพจากกล้องกำลังขยายสูง ให้เห็นธรรมชาติให้เห็นผิวแบบนี้ ท่านมีข้อมูลหลายๆด้าน เพื่อจะทำให้ท่านมั่นใจในการที่จะเล่นหาแขวนบูชา อยากจะทำให้พระหล่อโบราณเล่นง่ายขึ้น คนยุคใหม่สามารถเข้าใจได้ว่าเก่าอย่างไรแท้อย่างไร เพราะฉะนั้นฝากข้อมูลแบบนี้ไว้ สะสมให้มีความสุขสนุกกับการแขวนบูชาครับ